เออไม่ต้องใส่หัวเขาใส่หัวใส่คอ
สอง
เอาเหรอ
ก็ตายหัว
มึงจะฆ่าตัวตายเหรอ
สามสองหนึ่ง
อย่างนี้เหรอ
เออ อย่างนั้นแหละ
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวก่อน
<laughs> เหมือนเลยไอ้ตุ้ม เหมือนเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมตุ้มเจียทัศนาจรวันนี้มาตามรอยพี่ติ๊กเจษฎาพรผลนี้ครับ อันนี้เราไปถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ เรามาตามหา reception ใน คลิปวิดีโอนั้นกันครับ
ในตำนาน อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ขณะนี้เรากำลังทดสอบ เป้สำหรับการเดินทางขึ้นบนยอดเขานะครับ ซึ่งพิสูจน์แล้วดีกว่าดอยเตอร์ราคา เจ็ดพัน บาทของเราครับ เพราะดอยเตอร์ไม่มีไอ้นี่ที่คาดหัวนะครับอันนี้จะอันนี้จะสามารถ
มาแล้วตุ้ม
ดึงแรงดึงแรงจากด้านหลังมาข้างหน้าได้
เจ้าของเข้ามา ขอยัง ถ่ายรูปคู่กันถ่ายรูปคู่กับตุ้มกัน
แต่แต่ถ้าอย่างนี้จริงๆนี่คอแม่งเคล็ดอะแม่งลังนี้มากอะ
โอเค
หัวแดงแล้วซูมซูมหัวแดงหัวแดง
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันครับ
ต้องอย่างนี้อย่างนี้
ตุ้มเจษฎาจรเดี๋ยวเจอกันเทปหน้าครับ
ของพี่